สวัสดีครับ วันนี้ทำงานกลางคืนอีกแล้วครับ รถ Honda นะครับ ไฟโชว์ครับ ตัวนี้เป็น Honda City นะครับ Honda City Jazz นะครับ ตัวนี้ เครื่องตัวเดียวกัน สงสัยมานานนะครับ ว่าไฟตัวนี้มันไฟโชว์อะไรนะครับ ไฟรูปหม้อเห็นไหมฮะเนี่ยตรงมือผมชี้อยู่เนี่ย หม้อเครื่อง เราต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ผมใช้ตัวสแกนนะครับ สแกน ตัวนี้ผมซื้อมา เดี๋ยวผมมาสแกนดูครับว่า มันจะขึ้นรหัสฟ้องอะไรว่ามันไฟโชว์นี่มันโชว์มันคืออะไร เราจะได้แก้ไขกันนะครับ โอเค เรารู้แล้วไฟมันโชว์ เดี๋ยวผมขอดับเครื่องก่อนนะครับ โอเค ดับเครื่องก่อน หลังจากนั้นตัวนี้ผมขอเป็น Honda นะครับ Honda City Jazz นะครับ เราใช้จะมีปลั๊กเสียบอยู่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยปลั๊กเสียบอยู่ หัวปลั๊กนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ใต้คอนโซลตรงพวงมาลัยนะครับ Honda ตัวนี้ ก้มลงเลยครับ
ก้มลงตรงใต้นี่ครับใต้เก๊ะนี่ครับ สังเกตมันจะมี ที่เสียบปลั๊กอยู่นะครับ ที่เสียบปลั๊กอยู่นะครับอยู่ข้างล่างเลยครับ เสียบเข้าไปเลยปุ๊บ มืดเดี๋ยวนะผมทำงานกลางคืนนะครับ โอ้ย
ปึ๊บเสียบไปแล้ว ตอนนี้ผมได้เสียบปลั๊กแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็มาสตาร์ทรถเลยครับ สตาร์ทรถโอ้ยเปิดไฟนะ สตาร์ทรถเลย บิดกุญแจนะครับ เดี๋ยวเรามาหาสาเหตุกันเลย ขึ้นมาแล้ว กด Enter เข้าไปเลยครับ Enter เข้าไป ปึ๊บ มีเมนูนะครับ เราไปที่เมนู ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า กล้องมองเห็นหรือเปล่า ไปอันดับแรกนะครับ ไปคำว่า read นะครับ read code นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะอ่านโค้ดดูนะครับ ตอนนี้ผมจะสแกนแล้ว เดี๋ยวผมจะกดคำว่า enter นะครับ enter เนี่ย มองเห็นไหม จะกดแล้วครับ ไปที่เมนู read code นะครับ อันดับแรกเนี่ยนะจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ย เห็นไหมเลื่อนไปเลื่อนมาได้ เดี๋ยวไปอันดับแรกกดแล้วกัน ไปอ่านโค้ดก่อนว่ามันเกิดจากอะไร มี 6 รายการเนาะread แล้วก็กด enter เข้าไป ปึ๊บ รอประมวลผลอยู่นะครับ อ่านก่อน ตอนนี้โค้ดฟ้องขึ้นมามี 2 โค้ดครับ อันดับแรกคือ P0113 ถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับต้องไปแปลเองครับ intake in อะไรนะ intake tear อะไรเนี่ยtemperature sensor นะครับ แล้วก็เลื่อนขั้นลงไปอีกตัวเป็นอะไรเอ่ย เป็นรหัส P0141 นะครับ เป็นออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ ที่ ท่อไอเสียนะครับ อาจจะมีการเสียนะครับ เราก็ต้องหาซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะครับ แต่วันนี้เราไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวขอไปดู อะไรตัวแรกก่อนนะครับ อะไรตัวแรกพอซื้อมาแล้วเนี่ยตัวนี้ครับ intake อะไรนะ air นะครับ temperature sensor 1 นะครับ ตัวไหนใช่ไหม เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ถามว่าเราลบได้ไหม ลบโค้ดนะครับ ลบได้ครับ แต่มันก็จะขึ้นมาอีกครับ เดี๋ยวผมจะลบให้ดู เดี๋ยวออกก่อน ออกจากเมนูแล้ว ดูนะครับ ดูหน้าปัดนะครับ ดูหน้าปัดนะครับ มีไฟอยู่เดี๋ยวผมจะลบนะ ผมจะไปลบโค้ดนะครับ ลบโค้ดตรงคำว่า เมนูที่2โอ้ยรำคาญไปเนาะเนี่ยกลางคืนเลื่อนไปอันที่2ตัวนี้นะครับ ผมจะลบโค้ดนะครับ แล้วก็กด enter เข้าไป ปึ๊บ แล้วก็กดคำว่า yes กด yes เข้าไปปึ๊บตอนนี้จะลบแล้วครับ เห็นไหมครับ โค้ดหายแล้วครับอ้าวหายแป๊บเดียว เดี๋ยวผมจะลบใหม่นะดูสังเกตหน้าจอนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ โค้ดหายหม้อแน่เห็นไหมครับ แล้วมันก็เด้งกลับมาเหมือนเดิม เพราะว่าทำไมมันเด้งมาเหมือนเดิม เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปแก้ไขนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการไปแก้ไขนะครับ เดี๋ยวผมขอดับรถก่อนนะฮะ สตาร์ทดับรถ ตัวนี้นะครับ เซนเซอร์ตัวนี้นะครับ ผมได้ซื้ออะไรมาละ มันเสียมันเลยขึ้นฟ้องนะครับ ขึ้นฟ้อง มาดูกันเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ สั่งซื้อมา รหัสตัวนี้นะครับที่มันขึ้นฟ้องนะครับ กับเซนเซอร์ออกซิเจนไอ ท่อไอเสียนะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตัวนี้ดูว่าไอตัวโค้ดตัวนี้มันจะหายไหมเดี๋ยวเขาไปดูหน้าเครื่องกันเลยปึ๊บ ครับตอนนี้เราอยู่หน้าเครื่องนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้จะอยู่ตรงหม้อกรองนะครับหม้อกรองรถ Honda City เซ็นเซอร์นะครับ ตรงนี้ครับเซ็นเซอร์ เห็นไหมครับเซ็นเซอร์ใกล้ๆปีกผีเสื้อนี่แหละเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับที่มันขึ้นโค้ด ทำการเปลี่ยนได้นะครับมันเสียดึงออกมาเลยครับหรือใช้ไขควงงัดออกมานะครับ เห็นนะครับตัวนี้เสีย มีปลั๊กด้วยถอดปลั๊กได้ เดี๋ยว ถอดปลั๊กออกนะครับถอดปลั๊กออกเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับให้มันเสียมันขึ้นฟ้องนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปรูเดิมนะครับเนี่ย ซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะ เนี่ย เห็นไหมเราก็ดันเข้าไปนะครับปึ๊บดันเข้าไปแล้วก็เสียบปลั๊กเหมือนเดิม โอเคตอนนี้เราได้ทำการซ่อมแซมเซ็นเซอร์ตัวนี้แล้วครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นเราไปสตาร์ทรถดูเลย ทำงานกลางคืนก็จะ ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยชัดนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ รูปไฟยังโชว์อยู่ครับรูปไอ้เครื่องยังโชว์อยู่ครับก็เราก็ต้องมาอ่านดูว่า โค้ด มันเหลืออะไรอยู่เมื่อกี้มันขึ้น2โค้ดนะครับขึ้นคำว่าไอ้ท่อไอเสีย กับเซ็นเซอร์เมื่อกี้นะครับที่ผมเปลี่ยนไป เราก็เลื่อนไปตัวแรก แล้วก็กด enter เข้าไปนะครับอ่านโค้ดปุ๊บรอสักพักนะครับ อ้าวกดอีกทีเดี๋ยวรีดก่อนกด อ้าว ยังไม่หายเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงขึ้น2เซนเซอร์ อ๋อเมื่อกี้ ยังไม่ได้เปลี่ยนแค่เอามาทดสอบดู โทษทีตัวใหม่อยู่ตัวนี้เอง ตัวใหม่อยู่ตัวนี้ เมื่อกี้เราไปเอาตัวเก่าเปลี่ยนเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตัวใหม่ดูว่าไอ้โค้ดตัว0 P0113 มันจะหายไหมเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนแป๊บนึงครับจะได้ไม่เสียเวลา ครับหลังจากที่เราได้ไปเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มาเช็คโค้ดดูครับว่าไอ้ตัว รหัสตัวนั้นมันหายไปหรือยังรหัสอะไร PP 1ไอ้0133อะไรอ่ะ เข้ามาอ่านโค้ดใหม่นะครับ กด enter เข้าไปเลย ปึ๊บรอสแกนแป๊บนึงครับตอนนี้เหลือโค้ดเดียวนะครับ ก็คือ P0141 ก็เหลืออยู่ตัวเดียว ไอ อะไรเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์ท่อไอเสียตอนนี้เราไม่มีอะไรนะครับเราก็ แก้ได้แค่โค้ดเดียวนะครับ ไฟรูปเครื่องก็ยังโชว์นะครับเพราะว่าเซนเซอร์ท่อไอเสียมัน เสียนะครับอาจจะโดนขโมยท่อ cat ถุง cat ไปแล้วก็เซนเซอร์อาจจะมีการค่าเพี้ยนเสียไป ตอนนี้เราก็แก้รหัสโค้ดรหัส P0 อะไรเมื่อกี้เนี่ย0113นะ เป็นเซนเซอร์ตรงไอ้ นี่ฮะ ตัวนี้เราซื้ออะไรมาเปลี่ยนแล้วหายแล้วครับนี่ตัวเก่า โอเคครับก็เป็นวิธีเช็ค โค้ดด้วยตัวเองแล้วก็แก้ไขเบื้องต้นได้นะครับ ส่วนไอเซนเซอร์ท่อไอเสียหรือเราค่อยมีเวลาว่างเราก็จะทำการซ่อมแซมอีกทีนะครับ โอเคครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ